สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลหญิงรุ่น U สิบเก้า ชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า กันต่อครับค่ำคืนที่ผ่านมาก็แข่งขันจบทุกคู่แล้วแล้วก็โปรแกรมการแข่งขันในวันนี้ที่เป็นค่ำคืนนี้ด้วยครับรวมถึงสรุปผลการแข่งขันแล้วก็ตารางคะแนนล่าสุดอัปเดตรายละเอียดต่างๆดังนี้ครับ คู่แรกคือเจแปนญี่ปุ่นครับเจอกับตูนิเซียผลการแข่งขันญี่ปุ่นเอาชนะตูนิเซียไปได้สามต่อศูนย์เซตสกอร์ยี่สิบแปดต่อยี่สิบหก ยี่สิบห้าต่อสิบเก้าแล้วก็ยี่สิบห้าต่อสิบแปด คู่ต่อมาอียิปต์เจอกับเยอรมนีผลการแข่งขันอียิปต์แพ้เยอรมนีไปหนึ่งต่อสามเซตสกอร์ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบต่อยี่สิบห้า สิบหกต่อยี่สิบห้าแล้วก็ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า คู่ต่อมาตุรกีเจอกับโปแลนด์ผลการแข่งขันตุรกีแพ้โปแลนด์ไปศูนย์ต่อสามเซตสกอร์ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบหก สิบแปดต่อยี่สิบห้าแล้วก็สิบแปดต่อยี่สิบห้า คู่ต่อมาอาร์เจนตินาเจอกับไต้หวันอ่ะคู่นี้ค่อนข้างที่จะเป็นแมตช์ช็อกโลกอีกแมตช์หนึ่งนะครับซึ่งอาร์เจนตินาแพ้ไต้หวันไปศูนย์ต่อสามเซตสกอร์สิบเก้าต่อยี่สิบห้า สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบต่อยี่สิบห้าก็ชื่นชมทีมสาวไต้หวันนะโอ้โหตัวเล็กพริกขี้หนูจริงๆนะครับซึ่งอาร์เจนตินาก็ค่อนข้างตัวสูงใหญ่กว่านะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเป็นทางด้านไต้หวันเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะได้อย่างง่ายดายด้วยเท่าที่มินได้ดูแมตช์การแข่งขันนะ ก็ถือว่าไต้หวันเป็นทีมหนึ่งที่ค่อนข้างน่าจับตามองสำหรับการแข่งขันในรายการนี้ครับ แล้วก็คู่ต่อมาครับเป็นคู่ระหว่างเจ้าภาพโครเอเชียเจอกับเม็กซิโกผลการแข่งขันโครเอเชียเอาชนะเม็กซิโกไปได้สามต่อหนึ่งเซตสกอร์ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสองแล้วก็ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า คู่ต่อมาบัลแกเรียเจอกับสเปนผลการแข่งขันบัลแกเรียเอาชนะสเปนไปได้สามต่อศูนย์เซตสกอร์ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสองแล้วก็ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด คู่ต่อมาเซอร์เบียเจอกับโดมินิกันผลการแข่งขันเซอร์เบียเอาชนะโดมินิกันไปได้สามต่อศูนย์เซตสกอร์ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ดแล้วก็ยี่สิบห้าต่อยี่สิบก็ขอเสียงปรบมือให้กับเซอร์เบียหน่อยนะครับก็เป็นแมตช์การแข่งขันที่ได้รับชัยชนะแล้วซึ่งตอนนี้เนี่ยรุ่นใหญ่ยังไม่ชนะนะครับก็มีความกดดันส่วนรุ่นเล็กก็สามารถเอาชนะได้แล้วนะ อ่ะคู่ต่อมาครับคู่ระหว่าง จีนเจอกับชิลีผลการแข่งขัน จีนเอาชนะชิลีไปได้สามต่อศูนย์เซตสกอร์ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบเก้าแล้วก็ยี่สิบห้าต่อสิบห้า อ่าทีนี้ คู่ที่เข้าสู่วันที่สี่กรกฎาคมค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเพราะว่าแข่งขันกันเวลาตีสอง แรกก็เป็นไทยเจอกับแคนาดาผลการแข่งขัน U สิบเก้า ไทยเราครับสามารถเอาชนะแคนาดาไปได้สามต่อหนึ่งเซตด้วยสกอร์ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบสอง ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ขอแสดงความยินดีกับน้องๆ U สิบเก้า ทีมชาติไทยด้วยครับ เป็นแมตช์ที่กอบกู้ฟอร์มการเล่นกลับคืนมาและน่าจะมั่นใจเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากแน่นอน รอดูชมเชียร์แมตช์ต่อไปได้เลยครับ แล้วก็คู่ต่อมาครับ ยู เอส เอ สหรัฐอเมริกาเจอกับเปรูผลการแข่งขันสหรัฐอเมริกาเอาชนะเปรูไปได้ สามต่อศูนย์ เซตสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อสิบแปด แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด คู่ต่อมาบราซิลเจอกับเปอร์โตริโกผลการแข่งขันบราซิลเอาชนะเปอร์โตริโกไปได้ สามต่อศูนย์ เซตสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบหก ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ คู่ต่อมาอิตาลีเจอกับเบลเยียมนะครับผลการแข่งขันอิตาลีเอาชนะเบลเยียมไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตสกอร์ สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบสอง ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ อ่ะอิตาลีก็คล้ายๆไทยกับแคนาดานะครับแพ้เบลเยียมไปก่อน แล้วก็เก็บสามเซตหลังรวดเลย อันนี้คือสรุปผลการแข่งขันทุกคู่ของค่ำคืนที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับทีนี้โปรแกรมการแข่งขันของค่ำคืนนี้ซึ่งวันที่สี่กรกฎาคมนั่นเองอ่าคู่แรกครับเป็นคู่ระหว่างเม็กซิโกเจอกับเยอรมนีแข่งขันกันเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีและในเวลาเดียวกันครับ ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีก็จะมีคู่ของตุรกีเจอกับบัลแกเรีย คู่โดมินิกันเจอกับไต้หวันคู่นี้แอดมินก็คิดว่าไต้หวันน่าจะเอาชนะได้อีกนะฮะแล้วก็อีกคู่หนึ่งครับเป็นโซนเอเชียของเราเจอกันเองครับคู่ระหว่างญี่ปุ่นเจอกับจีนฮะเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที คู่แรกเป็นเจ้าภาพโครเอเชียเจอกับแคนาดา คู่ต่อมาก็เป็นเปรูกับสเปนนะครับเวลาเดียวกัน ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที แล้วก็เซอร์เบียกับเปอร์โตริโก เบลเยียมเจอกับชิลีอ่ะนี่คือเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีแมตช์การแข่งขันค่ำคืนนี้นะครับ และ ในคู่ของเวลาตีสองสิบห้านาทีนะครับซึ่งกินเวลาไปวันที่ห้ากรกฎาคมแล้วแต่ว่าจะเป็นค่ำคืนของวันที่สี่กรกฎาคมนะครับ เวลาตีสองสิบห้านาทีไทยเจอกับอียิปต์ครับมาติดตามชมเชียร์ได้ครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิง U สิบเก้า ทีมชาติไทยของเรานะซึ่งแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่สามแล้วนะครับแมตช์แรกแพ้เม็กซิโกไปแมตช์ที่สองเอาชนะแคนาดาได้แมตช์ที่สามเจอกับอียิปต์ครับมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรซึ่งแอดมินก็มองว่าถ้าฟอร์มการเล่นเหมือนกับเจอกับแคนาดาเสิร์ฟไม่ค่อยเสียอะไรหลายๆอย่างนะครับมันลงตัวก็คิดว่าน่าจะผ่านอียิปต์ได้ไม่ยากนะครับก็มาชมเชียร์น้องๆลิงก์ถ่ายทอดสดแอดมินแปะเอาไว้ให้เหมือนเดิมนะครับเป็นคอมเมนต์ข้างล่างใต้คลิปกดเข้าไปชมได้เลยนะครับ แล้วก็คู่ต่อมา ยู เอส เอ สหรัฐอเมริกาเจอกับโปแลนด์ครับเวลาตีสองสิบห้านาที แล้วก็บราซิลเจอกับอาร์เจนตินารวมถึงอิตาลีเจอกับตูนิเซียเวลาตีสองสิบห้านาทีเช่นเดียวกันครับนี่คือตารางการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรุ่น U สิบเก้า ชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า ในช่วงของวันที่สี่กรกฎาคมแล้วก็ค่ำคืนของวันที่สี่กรกฎาคมที่เป็น เวลาของวันที่ห้ากรกฎาคมด้วยนะครับทีนี้มาดูแมตช์ที่ไทยเราเอาชนะแคนาดาไปได้นะ ก็ขอชื่นชมจริงๆนะครับสำหรับน้องๆ U สิบเก้า ทีมชาติไทยของเรานะครับก็สามารถ เอาชนะแล้วก็กู้ฟอร์มการเล่นของตนเองกลับมาได้ดีเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ เสถียรภาพทีมดีขึ้นในเรื่องของ error ลดลงนะฮะรวมถึงการเสิร์ฟเสียลดลงเลยฮะต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยช่วยกันเสิร์ฟได้ดีมากๆกดดันเกมรุกของแคนาดาจนแคนาดาไปต่อไม่ไหวจริงๆทำให้เราสามารถ สวนเกมรุกคืนแล้วก็เปิดเกมรุกกับแคนาดาได้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราเล่นได้หลากหลายด้วยก็เป็นผลให้ ไทยเราสามารถเอาชนะแคนาดาไปได้นั่นเองครับถ้า attack ครับเห็นชัดเจนว่าไทยเราทำได้ดีกว่าครับได้ห้าสิบแคนาดาสามสิบเจ็ดนะครับซึ่งแคนาดาเปิดเกมรุกยากลำบากเหลือเกินเจอลูกเสิร์ฟของน้องๆ U สิบเก้า ไทยเราเข้าไปนะฮะโอ้โหเสิร์ฟกันดีมากๆเลยโดยเฉพาะน้องสันสิธรเจตตะนะเบอร์สิบนะฮะแล้วก็น้องณัฐวรรณอ่าก็เสิร์ฟดีน้องแคปหมูเนี่ยก็เสิร์ฟดีทุกคนนะครับ เสิร์ฟดีกันหมดเลยนะก็มีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆในเรื่องของเกมเสิร์ฟอาจจะมีบ้างนิดหน่อยนะฮะแต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่าดีมากเลยครับ ในเรื่องของเกมบล็อกนะฮะ ทำไปสิบสี่ทางด้านแคนาดาบล็อกได้แค่แปดนะครับอันนี้ก็ขอชื่นชมน้องๆบล็อกดีมากเลยนะแคนาดาตัวสูงใหญ่กว่าเรานะเขาระดับประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนนะฮะแล้วก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบแปด หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าหลายคน แต่เราสามารถบล็อกเขาได้ดีเยี่ยมมากๆเลยเราจับบล็อกได้ถูกทางด้วยถ้าเราจับบล็อกแบบนี้กับเม็กซิโกเนี่ยโอ้โหไม่แพ้เม็กซิโกแน่นอนนะฮะต้องบอกงี้แต่ว่าเราไปพลาดท่าในแมตช์แรกอ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยเราก็สามารถพิสูจน์แล้วว่า เราสามารถเล่นได้ดีแล้วก็เรียกฟอร์มกลับคืนมาได้ดีด้วยนะสำหรับน้องๆ U สิบเก้า ทีมชาติไทยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเกมเสิร์ฟครับเห็นชัดเจนว่าเราเสิร์ฟได้ดีกว่าแคนาดาเยอะเลยครับก็ เอซ ไปถึงแปดนะฮะส่วนแคนาดา เอซ ไปสี่นะครับก็ น้องๆครับช่วยกันเสิร์ฟดีมากโดยเฉพาะน้องแคปหมูนี่ เอซ ไปถึงสี่นะฮะแล้วก็น้องสศิธรเจตะเบอร์สิบอ่ะ เอซ ไปถึงสาม แล้วก็อีกคนนึงน่าจะเป็นปันทิตาหรือเปล่าครับเสิร์ฟ เอซ ไปอีกหนึ่งคะแนนน่าจะประมาณนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดเปอร์เซ็นต์ error นะครับเขาทำ error กับเราได้ น้อยกว่าอ่าได้มากกว่านะครับเราทำ error กับเขาน้อยกว่านะสามสิบเอ็ดกับยี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเกมขุดบอลเนี่ย เราทำได้ดีกว่าครับหนึ่งร้อยสี่ แคนาดา เก้าสิบ เห็นชัดเจนเกมขุดบอลนี่ต้องชมลิเบโรของเราเลยนะครับ น้องสิริกันดาใจดีอ่ะ วันนี้เธอทำได้ดีมากๆครับแบบนี้นะ คือขุดบอลดีจริงๆ แล้วก็ ในเรื่องของสถิติคะแนนส่วนตัวเนี่ยในเรื่องเกมขุดบอลเธอพุ่งไปถึง top อันดับต้นของโลกแล้วตอนนี้นะครับ ก็ขอเสียงปรบมือแล้วก็ขอชื่นชมนะอ่ะทีนี้ best scorer นะครับ ของแมตช์นี้เนี่ยถ้าเป็นทางด้านฝั่งไทยเราก็จะเป็นน้อง สุภาวดีพันวิไลหรือว่าน้องแคปหมูเบอร์หก ยี่สิบสาม แต้มนะครับ แล้วก็รองมาก็จะเป็นน้องวิสุตาสิงห์นาเบอร์ สิบสอง สิบห้า แต้มอ่ะ นี่คือ รายละเอียดหลังจบการแข่งขันนะครับ มาดูสถิติคะแนน แล้วก็สถิติคะแนนส่วนบุคคลนะครับ น้องแคปหมูนี่ทำไป ยี่สิบสาม แต้ม แบ่งออกเป็น สิบแปด แต้มจากเกมรุก หนึ่ง แต้ม จากเกมบล็อก แล้วก็ สี่ แต้มจากการเสิร์ฟเอสนะครับ น้องวิสุตาสิงห์นา สิบห้า แต้มจากเกมรุกล้วนๆอ่าแล้วก็เรามาดู คะแนนในแต่ละสายนะครับ สาย A เนี่ยโครเอเชียเจ้าภาพครับ แข่ง สอง แมตช์ชนะทั้ง สอง แมตช์มี ห้า แต้มรั้งอันดับที่ หนึ่ง ของตารางคะแนนสาย A ครับ อันดับ สอง เป็นเยอรมนีครับ แข่ง สอง ชนะ หนึ่ง มี สี่ แต้มนะ อันดับที่ สาม เม็กซิโกครับ แข่ง สอง ชนะ หนึ่ง มี สาม แต้ม อันดับที่ สี่ แคนาดา แข่ง สอง ชนะ หนึ่ง มี สาม แต้ม อันดับที่ ห้า ไทยครับ แข่ง สอง ชนะ หนึ่ง มี สาม แต้ม อันดับที่ หก อียิปต์แข่ง สอง แมตช์แพ้ทั้ง สอง แมตช์อ่ายังไม่มีแต้ม ไม่ต้องตกใจนะครับ ถึงเราจะอยู่อันดับ ห้า เนี่ย แต่ถ้าเราไล่ขึ้นไปตั้งแต่อันดับที่ สาม สี่ ห้า เนี่ย เราจะเห็นชัดเจนว่า ก็ในเรื่องของคะแนนเท่ากันนะครับ แล้วก็ การแพ้ชนะเนี่ยนะครับ เท่ากัน ก็มาดูกัน ในแมตช์ต่อไป เพราะว่าตอนนี้ก็ สอง แมตช์นะครับ แข่งกันถึง ห้า แมตช์ แมตช์ที่ สาม ค่ำคืนนี้แหละ จะมีการขยับ อันดับตารางคะแนนแน่นอนนะครับ สาย B ตอนนี้บราซิลรั้งอันดับที่ หนึ่ง ครับ แข่ง สอง แมตช์ชนะทั้ง สอง แมตช์มี หก แต้ม อันดับที่ สอง โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ คือไต้หวันนั่นเองฮะ แข่ง สอง แมตช์ชนะทั้ง สอง แมตช์มี ห้า แต้ม อันดับ สาม เซอร์เบีย แข่ง สอง ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มี สี่ แต้ม อันดับที่ สี่ อาร์เจนตินา แข่ง สอง ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มี สอง แต้ม อันดับที่ ห้า ปอร์โตริโก ก็แข่ง สอง แมตช์ แพ้ทั้ง สอง แมตช์นะครับ มี หนึ่ง แต้ม อันดับที่ หก โดมินิกันนะ แข่ง สอง แมตช์แพ้ทั้ง สอง แมตช์มี ยังไม่มีแต้มนะ ส่วนสาย C นะฮะ สาย C นี่ ยู เอส เอ สหรัฐอเมริกานะครับ แข่ง สอง แมตช์ชนะทั้ง สอง แมตช์มี หก แต้ม อันดับ สอง โปแลนด์แข่ง สอง แมตช์ชนะทั้ง สอง แมตช์มี หก แต้ม อันดับที่ สาม บัลแกเรียแข่ง สอง ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มี สาม อันดับที่ สี่ ตุรกี แข่ง สอง ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มี สาม นะ ส่วนอันดับที่ ห้า อันดับที่ หก นะครับ เป็นสเปนกับเปรูนะ ยังไม่มีแต้ม แล้วก็ยังไม่มีแมตช์ชนะ ต่อมาสาย D ครับ สาย D จีนรั้งอันดับหนึ่งครับแข่งสองแมตช์ชนะทั้งสองแมตช์มีหกแต้มอันดับที่สองญี่ปุ่นฮะแข่งสองแมตช์ชนะทั้งสองแมตช์มีหกแต้มแล้วก็อันดับสามเป็นอิตาลีแข่งสองแมตช์ชนะทั้งสองแมตช์มีหกแต้มอันดับสี่เบลเยียมห้าตูนิเซียหกชิลีแข่งสองแมตช์แพ้ทั้งสองแมตช์ยังไม่มีแต้มนะฮะอันนี้ก็เป็นสาย D จะเห็นชัดเจนว่าทีมไหนแข็งแกร่งสุดนะฮะก็คือจีนกับญี่ปุ่นแล้วก็อิตาลีนั่นเองส่วนอีกทีมหนึ่งที่จะผ่านเข้ารอบนี่ก็มาดูกันนะครับก็น่าจะเบลเยียมหรือเปล่าหรือตูนิเซียนะ และทีนี้มาดูในเรื่องของ static นะครับหรือว่าสถิติคะแนนบุคคลนะก็ขอชื่นชมแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับน้องแคปหมูสุภาวดีพันวิไลนะครับ โอ้โห การแข่งขันแมตช์ที่เจอกับแคนาดานี้นะครับถือว่า พลิกเป็น top score ได้เลยนะครับเพราะว่าน้องแคปหมูตอนนี้เนี่ย ถ้า ในเรื่องของ Best Scorer นะครับผู้ที่ทำแต้มสูงสุด ของรายการเนี่ยแคปหมูติด top ห้าตอนนี้นะก็วัดกันอย่างนี้ได้เนื่องจากว่าแข่งขันกันชาติละสองแมตช์จบแล้ว แล้วก็จะเริ่มการแข่งขัน แมตช์ที่สามนะครับทุกชาติในวันนี้ ซึ่งแคปหมูครับทำไปสามสิบสองแต้มนะครับรั้งอันดับที่ห้า ของตารางสถิตินี้นะครับ top โลกของ U สิบเก้า ด้วยนะอ่ะก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยครับขอเสียงปรบมือจริงๆอันดับหนึ่งเป็นเจ้าภาพโครเอเชียอันดับที่สองเป็นญี่ปุ่นนะครับทีนี้มาดูเจาะไปอีกครับ skill ของ Best Attacker ฮะเกมรุกยอดเยี่ยมแคปหมูทำไปนะครับอันดับสี่ครับตอนนี้ขอเสียงปรบมือนะทำไปยี่สิบเจ็ดแต้มนะถ้านับจากเกมรุกล้วนเนี่ยนะอันดับที่หนึ่งเนี่ยเป็นญี่ปุ่นครับสามสิบเก้าแต้ม คู่กับโครเอเชียนะครับอันดับที่สองเนี่ยเป็นไต้หวันสามสิบสามแต้มนะฮะ น่าจะเป็นน้องเบอร์หกนั่นแหละคนนี้นะครับแล้วก็ มาเป็นแคปหมูครับ อันดับที่สี่ ยี่สิบเจ็ดแต้มนะถือว่าอยู่ในกลุ่มที่ top ห้าของโลกนะครับไม่ธรรมดาละแคปหมูนะ แล้วก็ถ้าเราดูอีก skill หนึ่งของแคปหมูที่ทำได้ดีครับก็คือ Best Server ครับเกมเสิร์ฟยอดเยี่ยม ตอนนี้แคปหมูนะครับเสิร์ฟ ace ไปสี่แต้มนะครับรั้งอันดับที่สามโอ้โหไม่ธรรมดาครับติด top สามด้วยนะฮะก็จัดการกับแคนาดาก็ตั้งสี่ ace ไปเลยนะฮะก็ได้จากแคนาดานี่แหละนะ มาดูกันครับว่าจะจบยังไงสำหรับแคปหมูนะครับถือว่าได้ทั้งสาม skill นี้อันดับต้น ของ top โลกเลยนะครับในรุ่น U สิบเก้า เก่งมากๆเลย และอีกคนนึงครับที่ต้องอวยยศหน่อยนะฮะก็จะเป็นน้องสิริกันดาครับ ตอนแรกนี่ ในเรื่องของสถิติคะแนนยังไม่ได้ติดนะฮะอยู่ที่อันดับที่สิบกว่าๆถึงยี่สิบนู่นแหละแต่ว่าแมตช์ที่เจอกับแคนาดานี้โอ้โหสิริกันดา ทำให้เห็นชัดเจนเรื่องของการขุดบอลขุดดีมากนะครับขุดบอลสำเร็จไปสามสิบนะตอนนี้รั้งอันดับที่สี่ครับติด top ห้านะโอ้โหสุดยอดนะครับขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยนะครับ ตอนนี้สิริกันดานะฮะติดอันดับสี่ของ Best Digger นะครับหรือว่าเกมขุดยอดเยี่ยมทำไปสามสิบนะครับสุดยอด ตอนนี้ก็ถือว่าต้นๆของโลกแล้วนะครับก็ขอให้รักษาฟอร์มอย่างนี้ไว้ให้ดีมาดูกันครับว่าช่วงการแข่งขันจบจะเป็นอย่างไร จะตามรอยรุ่นพี่ U สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบสาม รุ่นน้องเฟิร์นหรือไม่นะครับสำหรับน้องๆนะ เพราะว่ารุ่นนั้นนี่ก็ติด top score ต้นๆของโลกหลาย skill เหมือนกันนะครับหลายคนด้วยนะอันนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าของเรานี่ยังไม่ค่อยเห็นก็คือในเรื่องของ best setter นะ ถ้าเป็น best setter รุ่นก่อนๆคือน้องกนกพรนะฮะรุ่นปี สองพันยี่สิบสาม นะที่ติด top top นะฮะแต่ว่าตอนนี้คือปณิตาก็ต้องมาดูกันเพิ่งสองแมตช์เองนะฮะไม่เป็นไรอาจจะ มาช่วงหลังๆก็ได้ตอนนี้ปณิตาน่าจะติดอันดับสิบกว่าๆที่เซตสำเร็จนะครับอ่ะนี่คือ รายละเอียดต่างๆที่แอดมินนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ